เธอ วันนี้เธอเป็นเช่นไร จะทิ้งกันแล้ว จะเลิกกันแล้วใช่ไหม อยากถามคนดี อยากรู้จริงๆ ทำไมถึงทำอย่างนี้ เพราะฉันไม่ดี หรือว่าเธอไปแอบมีใคร ทุกสิ่งที่ฉันเคยทำลงไป บอกเลยฉันทำด้วยใจที่รักดี จนถึงวันนี้ สิ่งที่ทำตัวเธอเคยรู้บ้างไหม ว่าในหัวใจของฉันรักเธอ ห่วงใยแค่เธอ รักเธอคนเดียวหนึ่งเดียวเสมอไป แต่ในหัวใจของเธอรักใคร จึงคิดมีไหม นอกใจเปลี่ยนใจจากฉันจนเลิกกัน ฉันอยากรู้ เธอรู้หรือเปล่า ฉันปวดร้าวในวันนี้ที่เธอทำฉันได้ลง อยากรู้จริงๆ ทำไมถึงทำอย่างนี้ เพราะฉันไม่ดี ก็หรือว่าเธอไปแอบมีใคร ทุกสิ่งที่ฉันเคยทำลงไป บอกเลยฉันทำด้วยใจที่รักดี จนถึงวันนี้ สิ่งที่ทำตัวเธอเคยรู้บ้างไหม ว่าในหัวใจของฉันรักเธอ ห่วงใยแค่เธอ รักเธอคนเดียวหนึ่งเดียวเสมอไป แต่ในหัวใจของเธอรักใคร จึงคิดมีไหม นอกใจเปลี่ยนใจจากฉันจนเลิกกัน ว่าในหัวใจของฉันรักเธอ ห่วงใยแค่เธอ รักเธอคนเดียวหนึ่งเดียวเสมอไป แต่ในหัวใจของเธอรักใคร จึงคิดมีไหม นอกใจเปลี่ยนใจจากฉันจนเลิกกัน ฉันอยากรู้